ปางเสด็จประเวศด้าวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัยกิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไกแหนแห่ เรือกระบวนต้นแพรวเพลิดพิง พายทอง พระเสด็จโดยแดนชน ทรงเรือต้น งามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแผ้วพรรณรายพายอ่อนหยับ จับงามงอน นาวาแน่นเป็นขนาด ล้วนรูปสัตว์แสนยากร เรือลิ้วทิวธงสลอน สาครลั่นคลั่นคืนฟอง เรือครุฑ ยุทธนาคหิว ลิ่วลอยมา พาพันพยอง พลพายกลายพายทอง ร้องโหเฮ โอเฮมา สรมุกมุกสีด้านเพียงพิมาน ผ่านเมฆา ม่านกรองทองรจนา หลังคาแดงแย่งมังกร สมัทชัยไกรกราบแก้วแสงแวววับ จับสาคร เลียบเลียงเคียงคู่จรดังล่อนฟ้า มาแดนดิน สุวรรณหงส์ทรงผู้ห้อย งามชดช้อยลอยหลังสิน เพียงหงส์ทรงพรหมินทร์ ลินลาดเลื่อนเตือนตาชม เรือชัยไวว่องวิ่ง รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม เสียงเศร้า เร้าระดม ห่มท้ายเยิน เดินคู่กัน